สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ออกมาทำงาน นอกบ้านครับผม ก็นี่ก่อนทำครับผม หญ้ายาวมากเลยครับ บ้านหลังนี้มา2 รอบแล้วครับผม นี่ต้นหม่อนครับ สูงใหญ่มากเลยต้นหม่อน ก่อนทำนะครับนี่ อัปเดตให้ดูต้นไม้ผลไม้ก่อนครับผมก็มีอะไรบ้างในสวนหลังนี้ นี่น้อยนาครับเป็นน้อยนาที่ ใบแปลกมากครับแต่ลูกเขาคือลูกน้อยนาครับ แต่ใบเขา ดูแปลกๆดูไม่เหมือนน้อยนาเลย หญ้ารกมากครับผม ฝากติดตามหนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน หญ้ารกมากๆเลยครับวันนี้ กะว่า3 ชั่วโมงเสร็จ งานวันนี้ เพราะเดี๋ยวตอนบ่ายฝนต้องตกแน่ครับผม ที่ ทองอุไรครับสวยงามมากครับ นี่มะละกอก็มี โอเคนะครับผม นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผม เก็บกวาดใกล้แล้วครับผม จะได้กลับบ้านแล้วครับมาดูผลไม้ พืชผักเขาหน่อยครับผมนี่ต้นมะนาวครับผมลูกดกมาก มะนาวมี2 ต้น เป็นบ้านหลังใหญ่ครับผมแต่ว่าเขาชอบปลูก พืชผักไว้กินเองครับผม คือถ่ายให้ดูคร่าวๆครับผมมะนาว ก็ มีลูกพอสมควรครับผม แต่ส่วนมากไม่เห็นเขา เก็บไปกินกันก็เห็นร่วงเต็มพื้นเลย ภาพอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ <laughs> มีฝรั่งมีมะม่วง มีแก้วมังกรครับผม อากาศกลางวันจะร้อนหน่อยแดดจ้า ต้นแก้วมังกรสวยงามมากครับผมติดลูกแล้วครับเนี่ย แก้วมังกร เพิ่งปลูกไม่นานนี่ครับติดลูกแล้ว รู้สึกมีแมลงเจาะด้วย บ้านหลังนี้บ้านหลังใหญ่ครับผม แต่ชอบ อยู่แบบธรรมชาติ พยายามเร่งงานอยู่ครับตอนนี้ ก็โล่งหมดแล้วครับ ตอนนี้ใกล้จะเก็บงานใกล้จะเสร็จแล้วครับ ฝากติดตามหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินด้วยครับ อาจจะมี สวน หรือ การตกแต่งบ้านแบบ ให้ดูเรื่อยๆครับผม การจัดสวนอะไรอย่างนี้ บ้านไหนก็จัดสวนแบบไหนก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเพื่อเป็นแบบอย่างได้ครับ ขอบคุณครับ